อ่าตัวนี้นะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาท เครื่องยนต์ดีเซล สิบเอ็ด แรงม้า สตาร์ทด้วยมือ ดึงสตาร์ทแบบรุ่นโบราณนะคะ ถ้าใครจะเอา เก้าพันเก้าร้อย ก็คือเดิมๆ ฝาลานสตาร์ทแบบเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะ test ตัวมือหมุนงัดสตาร์ทนะคะ ถ้าใครว่าดึงไม่ไหว เปลี่ยนใจเป็นมือหมุนงัดสตาร์ทนะคะ เราก็จะ เปลี่ยนให้ได้เลย สั่งได้ อยากได้แบบไหนนะคะ ตัวนี้หมุนงัดสตาร์ทนะคะ เปลี่ยนฝาลานเก่าออกแล้วก็ใส่ฝาลานหมุนงัดสตาร์ทไปให้ อ่า แบบนี้หน้าตาแบบนี้เลย แล้วก็งัดสตาร์ทได้เลยค่ะ หมุนให้ลูกค้าดูทีนะ ฝาลานของเจ้โหดการเกษตรตัวนี้นะคะ เราถอดเปลี่ยนให้ลูกค้าโดยที่ว่าไม่ให้ไปลูกค้าได้ชุดฝาลานมือหมุนงัดสตาร์ทนะคะไปหนึ่งชุด อ่า หน้าตาเครื่องยนต์ดีเซลสิบเอ็ดแรงแล้วก็ฝาลานหมุนงัดสตาร์ทได้ไปแบบนี้เลยนะคะ อ่า หมุนง่ายๆ แล้วก็งัดสตาร์ทได้เลย ใครสตาร์ทไม่ไหวแรงไม่ถึง ใช้ตัวนี้ดี อ่าใครมีกำลังอยากดึงไหวนะคะ จะดึงไหวก็ซ้ายมือเลย เก้าพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครบอกว่าดึงไม่ไหวอยากได้เป็นชุดฝาลานหมุนงัดสตาร์ทขวามือนะคะ อ่า ราคารวมฝาลาน หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท โอนส่งฟรีเก็บปลายทางมีค่าขนส่งเพิ่มนะคะ สนใจติดต่อร้านเจ๊โหดการเกษตรได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ร้านเจ๊โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์ แปดโมงเช้าถึง สิบเจ็ดนาฬิกา นอกเวลาทำงานหรือวันหยุด งดรับสายงดตอบไลน์ปิดเสียงไว้วันจันทร์ติดต่อมาใหม่นะคะ